สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีเปลี่ยนถ่านนาฬิกา แบบ ธรรมดาธรรมดา ง่ายๆที่ไม่ได้ซับซ้อนยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ นาฬิกาแฟชั่น เบื้องต้นก่อนนะครับ มันจะมีแบบ ธรรมดาง่ายๆกับแบบยากๆขึ้นไปแล้วคลิปหน้าแล้วเราจะ มาสอนกันในคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้เราเอาแบบง่ายๆกันก่อน เครื่องมือที่เราต้องใช้ก็มีอย่างเครื่องมือช่าง เครื่องมือ ทั่วไปก็ได้ที่เรามี อย่างนี้ก็ใช้ได้ครีมนี้ก็ใช้ได้ ครีมอย่างนี้ก็ได้ที่เราต้องใช้ก็มีประมาณนี้ ในแบบฝาก็จะมีแบบฝาแบบหมุน นะครับอันนี้แบบเปิดแบบงัดขึ้น มีฝาแบบนี้จะเป็นแบบงัดนะครับไม่มีร่อง สังเกตง่ายๆก็คือถ้าฝาแบบงัดก็จะเป็นเรียบๆไม่มีร่องให้ตัวจับนะครับอันนี้เราจะง่ายๆกันก่อน เริ่มต้นกันเลยนะครับ แบบตัวนี้ก็ได้ เราต้องมีผ้ารองนะครับผ้ารองกันอันตรายที่เกิดจากคมมีด นะครับ เริ่มกันเลย นี่นะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะมีแบบนี้ มีฝาครอบเครื่องนะครับ ต้องแกะเอาก่อนนะครับ ฐานก็จะเป็นประมาณนี้อยู่นี้ครับนี่คือฐานก็จะเป็นเบอร์มีเบอร์มีหลายเบอร์นะครับแต่เราต้องดูเบอร์ เราเลือกให้ตรงที่เรา ใช้หาซื้อมา ประมาณนี้นะครับ มีที่เปิดปลดล็อกก็คือตรงนี้นะครับแงะนี่ขึ้นปั๊บปั๊บ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แงะขึ้นปั๊บ เราก็ ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ เขาสะอาดใต้ถ่านเพราะว่าถ้าถ่านหมดถ่านอะไรเนี่ยตรงนี้มันจะสกปรก นี่ มันจะทำให้ ถ้าเราใส่ถ่านไปใหม่ถ่านใหม่ไปเลยทันทีมันจะทำให้สกปรกทำให้เครื่อง ถ่านช็อตได้ งั้นเราต้องเอาก่อน ทำความสะอาดเป่าฝุ่นออกตึ๊บ แล้วก็ถ่านใหม่นะครับ ถ่านที่เราจะเปลี่ยนก็คือหาไซส์ที่เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ปึ๊บ นี่ วิธีใส่ก็ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ จึ๊บนี่ เราจะมีที่เคี่ยวงัดอย่างนี้อย่างงัดลงไปทันทีนะครับจะพังนะครับ หักได้นี่คือลงล็อกปั๊บ แล้วก็ จะให้ดีนะครับเราต้องเช็ด เคยมีกระดาษซับมันหรือกระดาษอะไรที่บางๆเช็ด คราบนิ้วมือเรานี่เป็นเหงื่อนะครับ มันจะทำให้เป็นขี้เกลือได้ แล้วก็กดนี้เข้าไป บังคับเครื่องให้อยู่ตำแหน่ง นี้ครับเดินแล้วเห็นไหมครับ นี่เดินแล้วนี่ใช้ได้นะครับนาฬิกานี่ก็นาฬิกาตลาดนัดทั่วๆไป ถ้าใครอยาก เอามาฝึกเอามาอะไรก็ไปหาเดินซื้อได้ ถูกๆ10 บาท20 บาทก็มี แล้วก็ไปหาถ่านมา เอาง่ายๆนะครับนาฬิกาง่ายๆย้ำนะครับนาฬิกาที่ถูกๆก่อน ถ้าเรายังไม่ชำนาญเราต้องใช้นาฬิกาที่ไม่เราไม่ต้องอะไรมาก วิธีปิดฝาก็นี่ครับวิธีปิดฝาก็ เห็นนะครับ ไม่ลงล็อก มันจะมีร่องตรงนี้นะครับนี่ มีร่องตรงนี้ฝามันจะมีร่อง ตรงนี้ แล้วแกนมายมตรงนี้นะครับต้องให้ตรงกัน ตรงนี้ แล้วก็ กดให้มันลงพร้อมกันนะครับหามุมโต๊ะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นี่ตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ มุมโต๊ะที่แข็งๆลองไปกดปั๊บ นี่นะครับกดตรงนี้ครับตึ๊บตึ๊บ ลงแล้วครับ ถ้ากดไม่แน่นเดี๋ยวน้ำเข้าได้นะครับ นี่ เดินแล้วแค่นี้ก็เสร็จสำหรับ เปลี่ยนถ่านเบื้องต้นง่ายๆก่อน จบคลิปต่อๆไปผมจะเอา ที่มันยากๆขึ้นไปเรื่อยๆหรือไม่เพื่อนๆจะมีนาฬิกาแบบไหนที่ต้องการให้ผมแนะนำวิธีเปลี่ยน ก็แนะนำมาได้เลยนะครับ ถ้าถูกใจก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ